หรือเคาะประตูเสร็จปั๊บแต่พี่ได้ยินด้วย แล้วพี่รู้เลยว่าแม่ยายพี่มาเคาะประตู พี่ก็ไม่อยากเปิดปะ
<chuckles>
<laughs>
ไม่อยู่ ไม่อยู่เสียงั้น
ไม่อยู่ ได้ยินรู้ทุกอย่างแต่ motivation ไม่มีไม่เปิดของ บี เจ Fogg เป็น บี เจ Fogg Model เป็นอาจารย์ของ Stanford ซึ่งเป็นพฤติกรรมตัวอีกอีกสมการหนึ่ง มันว่าเป็นสมการเนี่ยนะ มันก็ดูเนิร์ดดีนะ แต่พี่ว่าก็น่ารักดีนะ ก็คือพฤติกรรมเนี่ย มันบอกว่ามันไม่ได้มาจากแค่ตัว personal แล้ว แต่มันมาจาก M A แล้วก็ P ทีนี้เรามาดูว่ามันมันมันเขาลงรายละเอียดขึ้นเรื่อยๆแล้ว M คืออะไร M คือ
M คือ motivation
motivation แรงจูงใจ A คือ ability
อือฮึ
อ่ะเราลืม P ไปก่อน เราดู M กับ A ก่อน เขาบอกว่าให้พอดเป็นกราฟอย่างนี้
อาเป็น
อ่าพอเป็นกราฟ
มีแกนตั้งกับแนวนอน แกนตั้งกับแน แกนนอนนะครับ
ใช่ใช่ ซึ่งแกนตั้งอะคือ motivation เอ๊ะเราหารูปให้ไหนให้ดูดีนะ เดี๋ยวพี่หารูปนี้ให้ดูได้ไหม
อา งั้นเอ็กซ์พูดเผื่อในกรณีที่คนฟังแบบฟังอย่างเดียวแล้วกันเนาะ ก็คือแกน
อืม
แกนตั้งอะ ก็คือเป็นตัว M ยิ่งสูงก็แปลว่ายิ่งมีแรงจูงใจเยอะ
อืม
แบบว่าอยากทำอะ แบบที่พี่ตังบอกเมื่อกี้ ก็คือสมมุติพี่ตังเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เพราะงั้นพี่ตัง
อืม
ในการอ่านหนังสืออะ แรงจูงใจของพี่ตังก็สูงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
อา
ปั๊บอ่า เดี๋ยวพี่จะแชร์ไปด้วย ส่วน A คือ ability คือเรามีความสามารถในการนั้นทำนั้นมากหรือน้อย หรือทำง่ายหรือทำยากนั่นเอง อ่า ทีนี้เนี่ยเวลาเราพลอตเป็นกราฟออกมาเนี่ยมันก็จะบอกว่าสิ่งที่ทำได้ยากอะนึกออกป่ะสิ่งที่ X ทำยากอะไม่มีความสามารถในการทำอะ
อืม
X ต้องการ motivation สูงจริงป่ะ
อา เหมือน อันนี้คือถ้า ถ้าในกราฟ ก็คือ อย่างเช่น A อยู่ข้างล่างใช่เปล่า ยากก็คืออยู่ตรงตรงใกล้ศูนย์
อา
ง่ายก็ยิ่ง ยิ่งง่ายก็ยิ่งไปไกล อะฮะ
อืม
งั้น ส แรงจูงใจต้องสูงมาก ๆ เลย ถึง ถึงจะอยากทำเรื่องยาก ๆ ให้สำเร็จได้ ก็จะเป็นแบบ
ใช่
อ่า กราฟที่แบบอยู่ใกล้ อ สูง ๆ ที่ M แต่ว่าชิด ๆ ขอบที่ A นะครับ อา พี่ตังอาจจะมี
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่า
ภาพมาให้แล้ว
มาพอดี
อ่า นี่ถ้า
มันเป็นบี
สำหรับคนที่ฟัง
จี Fogg Model เป็น Fogg Model
ฟังอย่างเดียวภาพมันจะเหมือนกับเป็นเส้นโค้งเนาะ เส้นโค้งใกล้กับ
เส้นโค้งเส้นโค้ง
อ่า ใกล้กับไอ้ตัวแกนน่ะครับ เหมือนกับ เหมือนกับเอาตัวแกนมา แล้วก็ทำให้มันโค้ง curve ออกไปนะครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบว่ากราฟเส้นนี้ก็จะอยู่แบบ อ่า พอ motivation สูง สิ่งที่ทำ แม้ว่าสิ่งที่ยากก็ เราก็อยากทำได้อยู่
ใช่
อา แต่ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่
ในขณะที่สิ่งที่ทำง่ายๆ ability น้อยทำง่ายๆเราก็ต้องการ
แรงจูงใจ
motivation ต่ำ
ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องสูง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งที่ง่าย ๆ แต่แรงจูงใจก็สูง ก็ ก็ก็ทำใช่เปล่าพี่?
ก็ทำอยู่แล้วไม่มีปัญหา ใช่ก็ทำเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันทำง่ายเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ require ไม่ require แรงจูงใจ คือก็ไอ้เส้นสีเขียวคือที่เราดูในรูปอะนะ ที่มันแบบเป็นเส้นโค้งๆ
ครับ
มันบอกว่าเส้น action line มันต้องไปถึงตรงนั้นก่อนถึงจะเกิด action ขึ้นมา
อ๋อ งั้นแปลว่าถ้าแรงจูงใจน้อยเกินไป แล้วมันยากเกินไป ยังไงยังไงก็ไม่เกิด
มัน
action
อาจจะไม่เกิด action อา แต่ทีนี้เนี่ยถามว่า
อา
เอ๊ะ มันก็ฟังดูง่ายนะ แต่ถามว่ามันก็น่าจะทำนะ ทำไมบางทีไม่ทำ มันบอกว่าอยู่ที่ตัว ตัว prompt ด้วยคือตัว P prompt คือตัวกระตุ้น
อืม
หรือตัวที่กระตุ้นขึ้นมาให้ทำว่า มันกระตุ้นตรงไหน ถ้ามันไปกระตุ้นแล้วมันกระตุ้นเหนือเส้นน่ะ มันก็จะ success แต่ถ้ามันไปกระตุ้นล่างเส้นน่ะ มันจะ fail
อืม คือสมมุติว่า
อืม
เอา อ่า ยกตัวอย่างแบบเห็นภาพง่าย ๆ ก็คือสมมุติว่า X สามารถที่จะ เอ่อ ขี่จักรยานได้
อืม
อา เป็นคนชอบขี่จักรยานอยู่แล้วด้วย
อืม
เออ ทำไมไม่ขี่ล่ะ
สมมุติ ทำไมไม่ขี่ล่ะ
<chuckles>
อา มันเกิดอะไรขึ้น อา สมมุติอย่างงี้พี่
เออจริง ๆ ก็ขี่ได้นะ <chuckles>
พี่อาบน้ำอยู่ สมมุติอย่างงี้ พี่อาบน้ำอยู่ เป็นตัวอย่างน่ารัก
อืม
ๆ อันหนึ่ง พี่กำลังอาบน้ำอยู่ ใช่ไหม แล้วมีคนมาเคาะประตู ถามว่าพี่อยู่ในห้องน้ำอะ เอายกตัวอย่างง่าย ๆ เลย พี่อยู่ในห้องน้ำแล้วมีคนมาเคาะประตู พี่ไปเปิดได้ไหม มัน hard to do เปล่า?
ก็ไม่ยากนะ ถ้า ถ้าพี่ อะไรอะ พี่รู้สึกแบบ <tsk> สะดวกใจขนาดไหน <chuckles>
อา ใช่ ใช่ไหม มัน มัน มันอยู่ที่ว่าไอ้ motivation มันเป็นยังไงของเรา ใช่ไหม แต่อยู่ในห้องน้ำบางทีพี่ยังโป๊ะ ๆ อยู่อะ พี่ก็แบบออกไปลำบากนึกออกเปล่า เราก็อาจจะ hard to do ดังนั้น
อื ม
behavior ในการไปเปิดประตูหรือการ response มันอาจจะ มันอาจจะไม่มี อันนี้พูดตัวอย่างแบบง่าย ๆ ก่อน แต่ถ้าเกิดพี่อยู่ข้างนอกนั่งอยู่ที่ห้องรับแขก แล้วมีคนเคาะประตูพี่ก็เดินไปดูได้ อันนี้มันง่าย ก็คือว่าไอ้ easy หรือ
อืม
hard to do มันไม่ใช่แค่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ใช้ skill สูง skill ต่ำ แต่ว่า ณ moment นั้น ๆน่ะ
อ๋อ
เราทำได้หรือเปล่า
ซึ่งอันเนี้ยมันคือ situation based เลย เพราะมันอยู่ในแต่ละสถานการณ์ สมมุติว่าพี่แบบไม่
ใช่
พี่ เขาเรียกอะไรนะ พี่ อะไร อยู่ในวง อยู่ในวงแคมป์ไฟ พูดคุยกัน
เออ
ส เพลิดเพลินได้ มันก็รู้สึกสะดวกใจที่เราจะแลกเปลี่ยนอะไรกัน แต่ถ้ามันเป็นอยู่ในที่ทำงาน
อา
อยู่ ๆ พี่จะไปแลกเปลี่ยนเรื่องราว อะไรอย่างงี้ มันก็รู้สึกแปลก ๆ อะไรประมาณหนึ่ง
อาจจะแปลก ๆ หรือในมุม motivation เองก็ตาม อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย สมมุติว่าพี่นั่งอยู่แล้วมีคนเคาะประตู พี่ก็อาจจะเดินไปดูง่าย ๆ นึกออกเปล่า motivation มันไม่ยาก
อืม
แต่ถ้าเกิดมันมีคนเคาะประตูแล้วแบบมันมาตอนตี สาม เงี้ย
โอ้โฮ
เราจะรู้สึกไง?
รู้สึกแปลก ๆ แล้ว ไม่
มันจะรู้สึกแปลก ๆ เปล่า?
เออ คือ งั้นแปลว่าจริง ๆ แล้ว ability เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ เอ๊ะ หรือเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของ motivation ไม่รู้นะ ไอ้แปลก ๆเมื่อกี้แต่ว่ามัน
เมื่อกี้เมื่อกี้ motivation ไอ้แปลก ๆ เมื่อกี้เป็น motivation แล้ว เราไม่อยากเปิด
อา
อา แต่ว่าไอ้
เออ
ability หรือ motivation มันจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแล้ว
มันเออ
มันก็คือ environment ของไอ้ตัว B เท่ากับ พี อี เมื่อกี้นี่แหละ แต่ว่ามันซอยมาเป็นรูปนี้แล้วที่ละเอียดขึ้น
ซึ่งมันก็แปะ อือหมายถึงนั่นด้วยนะ
อืม
หมายถึงว่า personal ด้วย สมมุติว่า
อืม
เคาะประตูตอนตี สาม แต่ แต่ด้วย ด้วยตัวพี่เองอะ ก็
อืม
รู้อยู่แล้วว่าตี สาม ของพี่มันจะมีคนมาเคาะแบบนี้ สมมุตินะเป็น เป็นแบบไลฟ์สไตล์พี่แบบเนี้ย
อา งั้นพี่โอเค พี่ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดเรานอนอยู่
เออ
อย่างเงี้ย แล้วแฟนเราเดิน ๆ อยู่ แล้ว ตัง ๆ มีคนเคาะประตูตี สาม ตังไปดูหน่อยซิ แฟนก็ไม่กล้าทำเปล่า behavior ก็ไม่เกิดเปล่า
อืม
อันเนี้ยคือแบบยกตัวอย่างแบบให้เห็นแบบเว่อร์ ๆ แบบฉีก ๆ เลย แต่ว่าตัวอย่างที่ปกติเนี่ยเขาจะคุยกัน
อืม ๆ
motivation กับ ability อะ เอาจริง ๆ to be fair คือเขาก็จะคุยกันว่า ability คือพี่ทำเป็นหรือทำไม่เป็น motivation คือมีใจทำหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุยให้ลูกละเอียดขึ้นมาเนี่ย ability บางทีมันโดน environment บางอย่างจำกัดไว้ด้วย รวมถึง motivation ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยในบางที อืม
เนี่ยล่า ล่าสุด อ ประเด็นเนี้ย เอ็กซ์ไปคุยเรื่องว่าเด็กซน
อืม อา ๆ
เออ เด็ก เด็กซน คือจริง ๆ ability อะ มันไม่ได้ อาจจะไม่ได้แบบที่พี่ตังบอกอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับทักษะ แต่มันเกี่ยวกับว่า
อืม
มัน พื้นที่นั้น สิ่งแวดล้อมนั้นน่ะ มันอนุญาตให้เราทำได้แค่ไหน สมมุติว่าที่แบบ
อา
โอ้โฮ เด็ก เด็กแบบซนมากเลยที่บ้านอะ ด ปีนต้นมงต้นไม้ ปีนโต๊ะ ปีนอะไรไปหมดเลย แต่ถ้าสมมุติว่าที่บ้านไม่มีต้นไม้
อือๆ
ไม่มีโต๊ะ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีที่กั้น หรือมันมีอะไรอยู่แล้วอะ มัน มันไม่ มันไม่สามารถทำได้อะ มันก็ มันก็จะไม่เกิดพฤติกรรมแบบนั้นด้วยแบบ นอย่างหนึ่ง
ใช่ มันไม่อนุญาตให้เราทำ
เออ มันก็เป็นทั้ง
อืม
ส สิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ มันจะเริ่มปน ๆ กัน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ แต่ทีนี้เราก็จะได้แล้วแล้วถามว่าตัว
อืม
prompt หรือตัวกระตุ้นคืออะไร ก็คือว่า ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าตัวกระตุ้นนั้นน่ะมัน ถ้าแบบพูดแบบง่าย ๆ ก่อน พูดแบบง่าย ๆ เอาที่แบบง่าย ๆ ก่อน แบบไม่ต้องเอาในรูปนี้คือ เอาไงดี สมมุติพี่มีคนเคาะประตูเหมือนกัน แต่พี่ไม่ได้ยิน พี่อาบน้ำอยู่
อา
พฤติกรรมพี่ก็ไม่เกิดเปล่า?
อา ถึงคนมาเคาะประตู พี่อยู่ อ่า ถึงพี่อยู่ ไอ้ ที่ห้องนั่งเล่นด้วยซ้ำ
อา
คนเคาะประตู
อา
แต่พี่ ฟ ไม่ได้ยิน เพราะว่าพี่ฟังอย่างอื่นอยู่ ก็ก็ไม่ไปเปิด
ฟังอย่างอื่นอยู่ ก็ไม่ไปเปิดพฤติกรรมก็ไม่เกิด
เออ ก็ไม่รู้
จริงเปล่า
อืม
หรือ ค เคาะประตูเสร็จปั๊บ แต่พี่ได้ยินด้วย แล้วพี่รู้เลยว่าแม่ยายพี่มาเคาะประตู พี่ก็ไม่อยากเปิดเปล่า?
<chuckles>
<laughs>
ไม่อยู่ ไม่อยู่เสียงั้น
ไม่อยู่ เจ้าหนี้มา ไม่อยู่ ไม่เปิด
ไม่อยู่
เจ้าหนี้มา ได้ยิน รู้ทุกอย่าง แต่ motivation ไม่มี ไม่เปิด เจ้าหนี้มาแม่ยายมา
ไม่เปิด
อะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้
หรือ
มันมีเหตุผลที่จะทำให้ fail ได้ทั้งนั้น แต่นั่นคือ motivation พี่ร่วงนะ
ใช่
<chuckles> เพราะพี่รู้แล้ว
motivation ร่วง เพราะรู้ แต่นี่มันอธิบายได้หมดเลยว่า ทำไม
เออ
เวลา ทำไมแค่การเปิดประตูอะ มันยัง มันมี variant ได้ เล่นได้หมด เออ
อาๆ
ดังนั้น prompt อะมันต้องกระตุ้นในจุดที่เราให้ทำและอยู่เหนือเส้น action line เป็นต้นไป มันถึงจะเกิด แต่รูปนี้เขาไม่ได้บอกว่ากี่ motivation ห้าสิบ หน่วยเทียบเท่ากับ ability ยี่สิบสี่ หน่วย เขาไม่ได้ไปซับซ้อนขนาดนั้น ให้มองเป็นเส้นแบบพอเหมือน
เป็นเป็นหลักการ
เป็นหลักการ
เออ
ทีนี้เนี่ย พอเรามาดูตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ตัว ability เนี่ยเราเริ่มเล่นได้แล้ว แปลว่าอะไร เรามีทั้งหมด สาม ตัวเข้าด้วยกัน behavior เนี่ยเกิดจาก motivation ability แล้วก็ prompt prompt นี่คือตัว trigger ใน
อือ ๆ
gamification เราก็จะคุยกันว่าแล้วเราจะใส่ จริงๆ ไม่ใช่ gamification แต่พวก behavioral science ต่างๆ เนี่ย แล้วเราจะใส่ trigger อะไรได้บ้าง อ่า
อืม
ทำยังไงให้คนรู้สึกอยากทำ เช่นทำเป็น notification ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ใส่ลงมา ทำเป็น trigger อะไรมา ให้รู้สึกว่าคน
อา
กระตุ้นให้ทำนี่คือตัว P ability เราก็เล่น เช่นว่าอาจจะทำให้กิจกรรมนั้นมันดูง่ายลงไม่ยากมาก อ่า
งั้นย้อน สมมุติย้อนไป
อืม
ไอ้ อี พี ที่แล้ว ก็คือเรื่องของแอป
ใช่
ก็เหมือนกับว่า
อา ๆ
ไม่มี notification เด้งขึ้นมาในมือถือเราเนี่ย มันคือ prompt เนี่ยแหละ
ปั๊บ มันคือ prompt
ซึ่ง ซึ่งเมื่อเรารู้ อ่า prompt อันเนี้ยคือทำให้เรารู้ด้วยซ้ำว่ามัน อะไร มีคนส่งข้อความมา มีคนคอมเมนต์บางอย่างมา
อา อา
motivation ม อ่า สมมุติว่ามันแค่ prompt มันเด้งขึ้นมาว่า เฟซบุ๊ก เอ่อ เปลี่ยนฟังก์ชันใหม่นะ อันนี้ไม่ได้มี motivation
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่ามันมา เฮ้ย มีคนคอมเมนต์ อ่า ที่คุณเนี่ย
ปั๊บมี motivation
อ่า motivation มา ability ทำได้ไหม
แค่จิ้มไม่ยาก
ถ้าสมมุติว่า อ่า แค่จิ้ม หรือถ้าสมมุติถ้าประชุมอยู่ อ้าว โอเค ยังไม่ดู
เออ
อ่าประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือ ability ไม่
ไม่ดูเห็นเปล่า อาถูก
ไม่ ไม่เหมาะสม แต่ถ้าสมมุติว่า ability มันได้ก็กดปั้ง เข้าไปดูเลย นี่ก็คือ success
แอป success behavior เกิด
อืม
เห็นเปล่า อา
อืม
มันก็จะเล่าอย่างงี้ได้ ทีนี้เนี่ย พอตัว ability ทำให้ได้ บางทีพวกอย่างเล่นเกม อย่างเงี้ย เขาจะทำแบบซอย action ให้มันง่าย ทำ action ให้มันง่าย เพื่อที่คนทำได้ง่ายที่สุด จะได้ใช้ motivation น้อยที่สุดในการทำ แต่ทีนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย
อืม
ไอ้เสา motivation เนี่ย เราก็คุยกันมาลึกมากแล้ว ในตอนก่อน ๆ ที่ โดยเฉพาะสิ่งที่เราเรียกว่า intrinsic motivation
ใช่ มีทั้งภายในและภายนอก อ ทวนเร็ว
ใช่
ๆ ให้ฟัง ก็คือภายใน เอ๊ยภายนอก
อืม
ก็คือเหมือนกับให้เงิน ให้ของ ให้ status ให้สถานะ
ให้สถานะหรือการลงโทษ
ต่างๆอา
อืม
อา หรือลงโทษ หรือก็เป็นใน positive หรือ พ negative แต่ถ้า intrinsic ก็คือความรู้สึกมี
ใช่
meaningful กับตัวเอง ความรู้สึกถึงความเก่งกาจ หรือว่าความแบบ ไอ้สิ่งที่เราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในการควบคุมมันได้ เลือกมันได้ เนี่ย ก็เป็น motivation อีกแบบหนึ่ง
ใช่
อา อันนี้แล้วมันเกี่ยวไงพี่เสานี้
ใช่
<chuckles>
เสา motivation ใช่ไหม จริง ๆ แล้วอะใน Gamification นี่คือเราจะจูงใจตัว
อืม
motivation นี่แหละ ทำยังไงให้รู้สึกว่าคนมีแรงจูงใจมากที่สุด โดยปกติแล้วคนมักจะคิดว่า motivation มักจะต้องเป็นแรงจูงใจภายนอก คือให้เงิน
อืม
ให้รางวัล หรือลงโทษแล้วคนจะทำ แต่จริง ๆ แล้วเราก็คุยกันมาเยอะแล้วแหละว่า เราอะกลับเล่นที่แรงจูงใจภายใน พอเป็นแรงจูงใจภายในเสร็จแล้วมันผลักให้คนอยากทำมากขึ้น เต็มใจทำมากขึ้นแม้ว่า ability นั้นมันจะ hard to do และน่าเบื่อก็ตาม
อย่างงี้ได้ไหมพี่ เอ็ก คุ้นมากเลย ไอ้การจูงใจคนด้วยแรงจูงใจภายใน
อืม
การที่เราบอกว่า
อือ ๆ
เนี่ย นี่คือคนดี พฤติกรรมสิ่ง เนี้ย <chuckles> นี่คือแบบคุณค่าของการทำดี
คนดีเขาทำกัน ก็ตัว P Purpose ใช่เปล่า
เออ
Purpose อะคนดีเห็นเปล่า
เออ Purpose ของ ใช่ มันก็มันก็คือ
Intrinsic Motivation Purpose
การจูงใจให้เราทำสิ่งนั้นเปล่า?
ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำ แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะ hard to do เราก็รู้สึกว่าเราอาจจะอยากทำมากขึ้นแล้ว รอแต่ตัว prompt หรือ trigger กระตุ้นว่าถึงเวลาทำแล้ว
ซึ่งซึ่งบางทีมันไม่ได้แปลว่าเราได้เงินจากการทำหรืออะไรนะ
อา
เราเสียเงินจากการทำ เช่น แบบพวกแบบบริจาค หรือพวกทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็
ถูกต้อง
มันก็รู้ ก มันก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ย เนี่ยเรา เรา การสูญ การ อะไรนะ การให้เงิน การ ส อ่า เป็นอาสา การทำอะไรแล้ว แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่เรา รุ มันมีคุณค่ากับเรา อันนี้ไม่ได้แปลว่า
อือ ๆ ๆ
อย่างอื่นนะ คือเหมือนกับมันมีคุณค่ากับเราที่เราพร้อมที่จะ trade off ให้ ให้เวลา
ใช่
และให้ของ อะไรงี้ ก็เป็น motivation ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ๆ ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
อืม โอ้โฮ แต่ถ้า ถ้าสมมุตินะพี่ พี่อาสาทำอะไรบางอย่างอะ แล้วปรากฏว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันยากอะ แบบทำแล้วแบบ
อา
อะ สมมุติทำแล้วคน ทำแล้วคนด่า อย่างงี้ <chuckles> ทำแล้วคนแบบ ทำ ตั้งใจทำมาแบบ อา อาสาทำนู่น แต่คนแบบว่า อย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่อยากทำต่อเปล่า หรือว่าไง <chuckles> มันจะมีอธิบายยังไงได้บ้าง?
อาอันเนี้ยมัน มันจะมีอีกอันหนึ่งอีก เขาเรียกว่า เอ บี ซี อีก อีกโมเดลหนึ่งอีก
อ้าว อุ๊ย ๆงั้น
มันมีอีก <chuckles> ไปเรื่อยแล้วแต่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
อางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทดไว้ก่อนนะครับ
เออ
อันนี้เดี๋ยวทดไว้ตอนเอ
ทดเอบีซี ไว้ก่อน
บี ซี นะครับ อ่า พี่ตังอย่าลืมอธิบายตรงนี้ให้หน่อย <chuckles>
พี่มา วันนี้จะมาเป็นสมการเสียเยอะนะ แต่ว่าผมว่าจำง่ายดี เออแต่ว่าถ้ากลับไปดูไอ้ตัวรูปนี้แล้วเนี่ย
อือ ๆ
เราก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ไอ้ตัวแรงจูงใจทั้งหมดตอนนี้เนี่ย เราต้องมานั่งวิเคราะห์ก่อนว่าที่พฤติกรรมที่คนเขาไม่ทำอะ แต่ถ้าจะใช้โมเดลนี้เนี่ย มันติดที่ตัว M A หรือ P
อืม
อืม
Prompt ไม่ชัดเจน
เช่น
คำสั่งไม่เคลียร์
Prompt ไม่ชัดเจน คำสั่งไม่เคลียร์ ตัวกระตุ้นไม่ชัด ไม่รู้สึกน่าจูงใจพอ หรือไปกระตุ้นผิดที่ผิดเวลา อันนี้พูดแบบง่ายๆ กว้างๆ หรือ ability มันทำยากเกินไป
อืม
ถ้างานนี้มันยาก กิจกรรมนี้มันทำยาก แล้ว user ของเราเขาไม่อยากทำอะ เราทำกิจกรรมให้มันง่ายลงได้ไหม simplify ลงได้ไหม
อืม
ตั้งเป็นอะไรได้ไหม หรือว่ามันลดไม่ได้แล้ว หรือว่า motivation ก็ไม่มี เราใส่กลไกเกมบางอย่างเข้าไปได้ไหม ให้เขารู้สึกน่าทำมากขึ้น อย่าง ability บางทีอย่างพวก
เพิ่ม motivation
ใช่
อืม
หรือพวก เอ่อ พวก behavior science ที่เราคุยครั้งที่แล้วเรื่อง nudge อย่างเงี้ย เรื่อง nudge อะ
อือฮึ
nudge ก็ทำให้มันทำได้ง่ายขึ้น เพราะเราเซตเป็น default ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราก็ทำ อ่า อย่างเงี้ยง่ายขึ้น
หรือว่า Hook Model ก็ด้วย Prompt ก็ได้เหมือนกัน จากครั้งที่แล้ว
รู้โมเดลได้ prompt ได้ได้เหมือนกัน เนี่ยพอเราคุยเรื่อง
อืม
gamification nudge hook เนี่ย ไอ้ภาพเนี้ยมันก็จะมาช่วยตอบได้หมดเลยว่าเรากำลังใช้ตรงไหนไปจุดไหนเพื่ออะไรในการจูงใจ
อันนี้เหมือนเป็น foundation พื้นฐานของ
มันมี
กุอะไรนะพวกแบบไอ้
พฤติกรรม
เขาเรียกอะไรนะ วิธีการเอาไปใช้ในรูปแบบต่าง ๆ อันนี้เหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นเริ่มต้น แต่ว่าไอ้อย่างของเทปที่แล้วของไอ้
เริ่มต้น
อี พี ที่แล้วเนี่ย ก็คือไอ้ ไอ้ Hug เอ๊ย ไม่ ไม่ใช่ Hug Nudge <chuckles> Hook Model หรือว่า
ฮัก Nudge Hook
Gamification เนี่ย มันสามารถอธิบายด้วย model ของไอ้ทฤษฎีพฤติกรรมนี้ได้หมดเลย
ตรงนี้ได้ เหล่านี้ได้ เพราะว่ากำลังบอกว่า เราเอาอะไรมาทำ อะไรมาทำ
อืม
อืม อืม ซึ่ง ซึ่งทีนี้เนี่ย บางทีเนี่ยเขาก็บอกว่า อา อย่างเช่น มันก็เล่นง่าย ๆ เลย Google มั้ง ถ้าเป็น Google Google เขาก็เป็นบริษัทแบบ แบบชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าจำไม่ผิดเป็น Google เขาก็อยากจะจูงใจให้คน เขามีอาหารเที่ยงไง เขามีอาหารเที่ยง เราจะทราบกันดีแคนทีน
อือฮึ ๆ
ของเขา แต่ก็คนก็ไปหยิบได้ อย่างเงี้ย เขาก็อยากจะให้คนกินขนมให้น้อยลง
อา ลด อ่า พฤติกรรมก็คือลดการกินขนม ลดการกินของหวานประมาณนั้น
กินขนม ของหวาน ไอ้พวกช็อกโกแลต
เออ
candy อะไรเงี้ย แต่เขาก็จะมีให้ แต่ถ้าจะไปสั่งไปบังคับก็ทำไม่ได้จริงเปล่า?อาทำยังไงดี
อืม
ถ้าใช้ model นี้ดี Prompt คือถึงเวลาตอนเที่ยง Prompt คงแก้ไม่ได้ นึกออกเปล่า
อา เที่ยงมา
Motivation คน ถ้า เที่ยงมามันก็มากินแล้วแหละ Motivation คนอยากกินของหวานอยู่แล้ว
อา
Motivation นี่ High แน่นอน แปลว่าเราต้องเล่นกับ Ability อะ สมมุติอย่างงี้
อา
อาเขาแก้ปัญหาง่ายๆ
ต้อง ต้องทำให้ไม่ง่ายแล้วอะ เพิ่มความยาก
ต้องทำให้ไม่ง่าย อา กินขนมยังไงให้มันยากขึ้น เออ
สมมุติมีการจัด โซนนิ่ง ร้านอาหาร
อา
ร้านขนมอยู่เวิ้งไกล ๆ ประมาณหนึ่ง
ใช่ ประมาณหนึ่ง เขาจัดขนมไปอยู่ไกล ๆ ไม่พอ เขาใส่กล่องแล้วปิดฝาไว้ด้วย
อ๋อ อันนี้เหมือนกับขนมแจก งี้เหรอพี่ ขนมแบบเป็นเซอร์วิซ
เออ เป็นเซอร์วิซ อะไรอย่างเงี้ย เออ แทนที่จะวางใส่ถาดไว้ อะไรอย่างงี้ ก็ใส่กล่องปิดฝาไว้ อยากกินก็ไปเปิดกล่องหยิบเอง
เฮ้ย ปิดฝาด้วย มองไม่เห็นด้วย ไม่ได้ไม่รู้ว่ามี
มองไม่เห็นด้วย
เออ
ไม่รู้ว่ามี แต่ถ้าอยากจะกินก็ชี้ไปมุมนู้น ก็ไปหยิบเอาเอง แต่มันทำให้มันยากขึ้นและหายากขึ้น แค่นี้คนก็กินน้อยลงแล้ว ทำให้มันยากขึ้น
อืม เพราะจริง ๆ motivation อาจจะแบบ
อืม
เขาเรียกมัน มันอาศัยการ engage แบบแต่ละคนเนาะ แต่เราทำให้มันยากเพื่อลดพฤติกรรมที่นั่นก็ได้
อืม อาเห็นเปล่า
แหมมันน่า น่าสนใจเลย เพราะว่าบางอย่างทำให้แบบคน เขาเรียกอะไรนะ ทำให้ยากกันขึ้นมา ทั้ง ๆ ที่ <chuckles> โอ๊ย
อืม
ไม่เอา ๆ เราไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวไว้ก่อน <chuckles>
อา ๆ เรื่องอะไร ๆ อยากรู้ ๆ ๆ
อา เหมือนกับว่าจริง
<chuckles>
ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น แต่เราดันทำให้มันเป็นยาก มันเป็นเรื่องยาก ทำให้คนรู้สึกแบบมันเป็นเรื่องยากที่จะทำกันเสียงั้น อะไรเงี้ย
อ๋อทำ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากใช่ไหม?
เออ แต่ว่าก็นั่นแหละ คือไม่ อันนี้แล้วแต่ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ มันก็จะทำให้สิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นน่ะ อยากให้คนทำก็จริง แต่ทำให้มันยากที่จะทำอะ มันก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ทำให้เกิดพฤติกรรมเหล่านั้นได้เหมือนกัน
อา
อ่า เดี๋ยวสำหรับ สำหรับใครครับ มีพฤติกรรมประเภทไหนอยากให้มาลองวิเคราะห์ผ่านตัวทฤษฎี นี่พี่ตังอยู่ตรงนี้แล้ว <chuckles> ให้พี่ให้พี่ตังช่วยคลี่คลายให้นะครับ
ครับ
อ้าว คุณวุฒิกรครับ มารายงานตัวครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
โอ้โฮ จริง ๆ ไอ้ตัว ตัว B เท่ากับ เอ map เนี่ย M A P เนี่ย เอ็กว่า
อืม
มันเห็นภาพชัดดีนะ แค่ว่าคำคำว่า
ใช่
prompt แล้วกัน คำว่า prompt คำว่า prompt มันคือคำว่าคำสั่งว่ะพี่
ซึ่ง
แต่มันมีไอ้อย่างอื่นอีกไหม?
มันคือแบบ prompt คือแบบป๊อป prompt ขึ้นมา ป๊อปขึ้นมาอย่างเงี้ย พี่เข้าใจว่าอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ มัน
มันคือแบบ prompt ป๊อปขึ้นมา
มัน
เหมือนตัวกระตุ้นน่ะ
มันก็คล้าย ๆกับ trigger ใช่เหรอพี่?
พี่เข้าใจว่าอย่างงี้ ดังนั้นใช่ถูก X ถูกต้องเลย โมเดลนี้บางทีเขาก็จะเป็น เอ็ม เอ ที
Map
B Map
อา
เปลี่ยน T เป็น Trigger ไปเลยเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ว่าคือ Trigger
อืม
เออก็ถ้าเจอ เอ็ม เอ พี Map ที่แปลว่าแผนที่ หรือ เอ็ม เอ ที Mat ที่แปลว่าเสื่อ ก็มีจะเจอสองชื่อนี้ แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไง
ซึ่งความหมายเดียวกันเลย
คิดว่าความหมายเดียวกันง่ายๆ อืม
อ๋อ โอเค อุ๊ย อย่างงั้นเรา นี่เลย นี่ ขอเพิ่มด่วน ด่วน
นี่สนุก <clears throat> เรา advance ขึ้นไปเรื่อยๆน
ๆน่ะ นี่ครับอา
ี่
<chuckles> นี่ก็เนี่ยครับเหมือนกันงั้น
แต่แต่ map
สอง อ สอง นี้เหมือนกัน
แต่ map จะเจอบ่อยกว่า เอ็ม เอ พี จะเจอบ่อยกว่า แต่ เอ็ม เอ ที ก็จะเจอบ้าง อืม ไม่ใช่ไม่เจอเลย
อืม แต่ว่าคำว่า trigger มัน มันเคลียร์กว่าคำว่า P ที่แปลว่า prompt ที่แบบสั่งนะ เพราะว่าบางอย่างมันไม่รู้สึกถึงคำสั่ง อย่างเช่น notification ในมือถือ อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่คำสั่งอะ มันคือแบบ trigger ให้เราทำในสิ่งนั้น
ใช่ ใช่ ฟีลลิ่งมันยังไม่ได้สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม แบบอยู่ ๆ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ motivation เรื่องแบบ อ่า เล่นหมากรุกเงี้ย อยู่ๆ
อืม
เล่นหมากรุก ก็พอเล่นได้นะ motivation ไม่ได้มีขนาดนั้น แต่ถามว่าถ้า ถ้าบอก ถ้า ถ้า prompt มันไม่ถึง มันเราก็ไม่ทำเหมือนกัน
ก็ทำไม่ถึงเหมือนกันไม่มี
เช่นอยู่ ๆอยู่พี่ตังมาแบบ เฮ้ย เอ็กซ์ แข่งหมากรุกกันเปล่า อะไรเงี้ย <chuckles>
โอ้โฮ ไม่เอา อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เออ
มันก็จะเป็นแบบคะแนนมันก็เป็นแล้วแต่ว่า
แต่นี่แหละเดี๋ยว
ไอ้ คืออันเนี้ยมันไม่ได้เป็น always แล้วกันเนาะ ก็คือมันแล้วแต่
บุคคล
situation ในแต่ละช่วง แต่ละช่วง แต่ แต่ละ อ่าแต่ละคน
แล้ว
แล้วก็แต่ แต่ละ timing ของแต่ละคนด้วยนะครับ
ซึ่งมันก็จะกลับไปตัวแรกเมื่อกี้ก็คือ B เท่ากับฟังก์ชันของ
พีอี
พี อี
อืม
<laughs> สุดท้ายแล้ว นี่กลับไปอันนี้ behavior ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง personal แต่ละคนกับ
เพราะ
environment เนี่ยแหละ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเลยทำให้เห็นคำว่า พอมันเป็นคำว่า situation น่ะ มันเลยเห็นเรื่องของ time แบบจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม
อืม
คือมันไม่ใช่ทุกจังหวะ
ใช่
มันจะแบบพี่ พี่ พี่ตังอาบน้ำอยู่ ก็ไม่ใช่จังหวะที่มันเหมาะสมที่จะไปเปิดประตู
อืม
อ่ะมันถึงแม้ว่าการเคาะประตูจะเป็นเหมือนกับเป็นพฤติกรรมภายนอกที่มันเข้ามา
ใช่ เป็น prompt ที่ชัดเจน
เออ เคาะ
เออ
แต่ละคนก็จะมีจังหวะที่พร้อมที่จะทำ
ใช่ไหม
พร้อมที่จะมี behavior เหล่านั้นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่กระตุ้นให้เกิดการ
ไม่เหมือนกัน
กิจกรรมที่มันน่าสนใจ กิจกรรมที่มัน อ่า ทำ ทำในสิ่งที่เราอยาก ต อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีอาศัยทั้งสถานที่ ความพร้อมต่าง ๆ เรื่องเวลาด้วย หรือว่าความจูงใจของเขาด้วยนะครับ โอ้
ใช่แล้ว
สนุก ๆ พาร์ตนี้สนุกดี
ใช่ อัน จริง ๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีเรื่องพฤติกรรมศาสตร์เรื่องอะไร คือแบบกระทั่งการสร้างนิสัย Tiny Habit มันก็จะมาจากอีตัวนี้เนี่ย มันก็แบบไปต่อยอดได้เยอะมาก แต่วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังพอคร่าวๆ ว่ามันเป็นประมาณนี้
โอ้ หมายถึงว่าสร้างนิสัยมัน
อืม
ที่เป็น habit มันก็คือเหมือนกับเป็น อ่า behavior ที่ต่อเนื่องกันใช่ไหมพี่ จนเป็นนิสัย
ใช่ๆ ๆ จะเป็นนิสัย
อา เพราะงั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องของ model เนี้ยเหมือนเดิมแหละ แต่แค่เรา maintain เรา
เออ
เรา เราทำให้มันเกิดซ้ำเกิดซ้ำเกิดซ้ำได้ยังไง
จะ maintain มันยังไง ทำยังไงให้มันเกิดซ้ำและเกิดขึ้นมาได้ยังไง อา ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปกันดี